มายามหมูออกลูกนะครับพี่น้องพอดี อ่าสองสามมือมังหันผมได้ลงคลิปหมูป่าภูพานไปว่า หมูป่าเหมยซานนะครับผมหมูป่าเหมยซานนะครับเราก็ มาเบิ่งพันธุ์หมูแล้วก็ที่มันที่ที่หมูพันธุ์นี้มันจะแตกต่างจากไอ้หมูป่าแตกต่างจากหมูกี้นะครับก็คือนี่ครับพี่น้อง เนี่ยผมเคยเห็นหมูน้อยที่มันออกนะครับผมที่มันออกลูกมานี่ หมูกี้นี่หนามันจะเป็นสันๆนะครับพี่น้องหนามันจะเป็นสันๆเราดังมันจะเป็นเหินๆนะครับ เราผมไปอุ้มเบิ้งผมอุ้มเบิ้งหมูกี้มันเป็นมึนๆแหมพี่น้อง จริงๆอาจผมอาจจะใส่คำเว้าบ่ถูกนะครับคือคือที่ว่าผมว่าผมย่านหมู มันบ่แม่นว่าคือ คือผมไปอุ้มหมูกี้มันเป็นมึนๆนะครับมึนรวยๆแล้วมันเป็น มันเป็นจั่งใดล่ะ สิว่าจั่งใดเนาะมันมันหนักขี้ไก่เดี่ยมติ <laughs> มันหนักขี้เดี่ยมนะครับผมก็เลยแล้วก็หน้ามันก็สิเป็น สันๆเหินๆนะครับพี่น้องดังก็เหินๆหน้าบ่ยาวคือยังเหมยซานนะครับก็มื้อนี้หมูออกลูกออกมื้อนี้เห็นบ่ก่อนน้อง
แม่นครับผม
มื้อนี้ออกแม่นึงนะครับผมออกสิบตัวนะครับแล้วก็ เห็นน้องเขาว่า มันมีน้องนำแม่นบ่
ครับแม่นครับผม
เป็นน้องคือยังน้องงัวน้องควายนี่เนาะ
ครับแม่นครับ
กินได้บ่ครับ
กินได้ครับผม
เตี้ยกินแล้วแม่นบ่
ครับ บ่ทันได้กินครับผม
แต่ว่าล้างทำความสะอาดแล้วมัน โอ้ผมก็เคยเห็นแต่น้องงัวน้องควายเนาะครับพี่น้องก็ น้องหมูนี่ก็ คือยังผู้ลางคนเพิ่นเลี้ยงแมวจังซี่นะครับเพิ่นเพิ่นว่าน้องแมวนี่มันให้โชค
ครับแม่นครับผมค้าขาย
จังหมานี่ก็สิมีน้องคือกันเด้พี่น้องแต่ว่าจังคนนี่ก็เขาเอิ้นว่าเป็นรกนะครับผมรกเด็กนะครับก็คือ เวลาเขาเจ้าตัดแล้วรกออกมาแล้วเขาเจ้าก็จะเอาไปฝังนะครับหมูก็ คือกันนะครับผมหมูออกมาก็ มีน้องคือกันแล้วก็กินได้คือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้หมูเหมยซานเนี่ย ผมก็ผมก็ชั่งใจเบิ่งอยู่ว่าหันว่าผมสิอุ้ม ผมสิเฮ็ดหลุดมือ <laughs> คือมันก็อันนี้ก็บ่มันบ่มันบ่เหมือนคือยัง มันบ่เหมือนคือยังหมูกี้นะครับพี่น้องมันก็มันก็พออุ้มอยู่นะครับผมแล้วก็ คือจริงๆแล้วอุ้มก็ มันก็คือยังเด็กน้อยคือยังหมาน้อยนี่แหละครับพี่น้องเฮามันก็บ่มีหยังดอกซึ่งซึ่งผมอาจจะใช้คำเว้าบ่ถือว่า ผมย้านนี่คือหนึ่งตามธรรมชาติของหมูนี่มันดุดนะครับมันดุดขี้ดินดุดหยังเพราะบางเทื่อผมก็ย้านมันดุดเนาะดุดคน ย้านมันดุดผมก็ผมก็เลยบ่กล้าบายนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็อุ้มเบิ่งนะครับหมูเหมยซาน คือกลายเป็นคนฮักหมูขึ้นมาโดย โดยปริยายนะครับพี่น้องพอมาเห็นหมูเหมยซานแล้วก็เห็นหมูป่าภูพานเนี่ยคือเป็นคนฮักหมูขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แม่มันนะครับผม เดี๋ยวขึ้นให้แม่มันเดี๋ยวเอาน้องไปขึ้นก่อนนะครับผม โอ้ยขึ้นไหนล่ะ น้องไปขึ้น น้องไปขึ้นแม่ตัวนี้ก็แม่สาวนี่เพิ่งจะออกได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามีมีหมูน้อยอยู่น้ำสองตัวนี่ จะออกมาตัวหนึ่งแต่ว่าว่าตายว่าซั่นแล้วมื้อนี้เพิ่งจะออกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ตัวนี้คือออกสิบตัวนะพี่น้องที่ผมอุ้มที่ผมอุ้มน้องเขาอยู่นี่ครับ คือมีแฟนเพจเพิ่นเขามาเบิ่งเพิ่นก็ว่าหมูพันธุ์นี่ก็ หนึ่งเลี้ยงง่ายสองให้ลูกดกนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ เอาขึ้นให้น้องเขากัน โอเค นะครับผม
ครับ
ขึ้น นี่นะครับผมแล้วก็คือมันจะ ออกลูกดกเนาะ
ครับ
ออกลูกดกแล้วก็ มันหมูพันธุ์นี้มันค่อนข้างจะคุ้นนะครับผมคุ้นคนแล้วก็ มันบ่ดุด
ครับแม่นครับผม
มันบ่ดุดคน
ครับแม่นครับบ่ดื้อบ่ดื้อนำ
บ่ดื้อแล้วก็บ่ได้ไล่ดุด คนคือยังหมูพันธุ์อื่นนะครับนี่ถือว่าเป็นหมูที่น่าเลี้ยงอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ หมูป่าเหมยซานนะครับผมเหมยซานคือ หมูป่าเขาดอกเหมยนะครับผมแปลจากภาษาจีนเป็นไทยนะนี่ครับแล้ว เมื่อกี้น้องเขาบอกว่ามีน้องมีรกของหมู
ครับแม่นครับผม
เดี๋ยวผมเห็นแล้วล่ะผมก็
สามารถสามารถกินได้ครับผม
ผมกับน้องเขาเป็นเพื่อนในเฟซกันแล้วแล้วก็ มีรูปในเฟซอยู่รูปหนึ่งเดี๋ยวผมไปโหลดมาใส่ ไว้ในคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับน้องหมูกินได้คือน้องงัวน้องควายเนาะ
ครับแม่นครับ
เอาไป เอาไปเนี่ยเอาไปอูใส่
เอาเอาไปอูก็ได้ครับผมแล้วก็นึ่งนึ่งเฮ็ดกินเจียวก็ได้
อ๋อ อ๋อคือน้องงัวน้องควายเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แม่นี่ครับผมนี่ก็น้องเขาก็กำลังเบิ่งอยู่นะครับจริงๆลูกก็เพิ่งได้ สองตัวนี่เป็นลูกมันบ่ก็น้องละ สองตัวนี่ลูกมันบ่
สองตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้ครับผม
อ๋อมันมากวนซื่อๆเนาะ
ครับ
คือนี่แม่ที่นอนอยู่นี่คือมือมือนี่ออกลูกไปตัวหนึ่งนะครับ
ออกลูกได้ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่รอดครับผม
บ่รอดแล้วก็คือมือนี้ก็ ยังพันได้ออกอีก
ครับแม่นครับ
ครับผมก็ ก็สันนิษฐานว่า
ยังอยู่ในท้องประมาณสามสี่ตัวนี่ครับของ
เอ่อสามสี่ตัวนะครับผม
แม่แรกครับผม
ก็คือถ้ามันถ้ามันถ้ามันมีแนวเปลี่ยนนี่ลีก็คือเดี๋ยวฮอดเวลามันก็จะไหลออกเองเนาะ
แม่นครับ
ไหลออกเองบ่บ่ได้เป็นอันตรายต่อตัวแม่เนาะ
ครับแม่นครับผม
อืม นะครับผมแม่นี่ก็ได้ลูกสองตัวนี่คือจริงๆลูกมันปล่อยไปแล้วเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องมัน
ได้ได้หกตัวครับผม
ครับ
บ่รอด
มันเป็นตาฮักอีหลีเด้ครับ มันบ่คือหมูกี่นะเว้าซื่อๆซะ หมูกี่นี่มันจะ <laughs> บ่เคยบายเบิ่งแล้วมันเป็นหมื่นรวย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 อยู่นะครับพี่น้องมันก็เลยเป็น จังไดล่ะมันหนักขี้เดียมนะครับ แต่ว่าก็พอดีได้อุ้มหมูเหมยซานแล้วก็ เป็นคนฮักหมูขึ้นมาเลยนะครับผม ก็บ่แน่อนาคตนะครับผมมื้อข้างหน้าก็ อาจจะหาหมูมาเลี้ยงนะครับผมก็คือตอนนี้หนักใจอยู่ตรง หนักใจอยู่ตรงไอ้อ้าวตัวนี้มาอุ้มได้ไหม หนักใจอยู่ตรงคอกหมูแล้วก็ขี้หมูนี่แหละนะครับก็ต้องเดี๋ยวศึกษาดีๆนะครับ ต้องศึกษา โอ้ยห้องนะ ก็คือต้องศึกษานะครับเพราะก่อนเฮาสิเฮ็ดหยังสิ สิเลี้ยงหมูสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็ต้อง ศึกษานะครับพี่น้องบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าอยู่ดีๆก็มาเลี้ยงโลดจังซี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ นี่หมูมันกำลังออกเริ่มออกขนแล้วก็ไล่ก็กำลังเพิ่งสิหมดนะครับ งามนะครับพี่น้องเฮาคือจริงๆแล้ว อยากให้เบิ่งเพราะว่าให้ให้เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับคนเลี้ยงหมูนะครับเพราะว่าเฮามีหมูสีชมพูหมูบ้าน หมูดำ หมูกี้แล้วลอง หมูป่าเหมยซานเบิ่งนะครับเราจากผู้ที่ว่าบ่มักหมูจากผู้ที่ว่าซังหมูก็อาจจะมาฮักหมูคือผมได้นะครับผมนี่เห็นแล้วก็โอ้เป็นตาฮักนะครับพี่น้อง จริงๆแล้วก็นี่แหละคือเวลาอ้วมมันแล้วมันตั้งเทียหมูอื่นมันดุดจังเสียตั้งเทียคนอยู่มันมาไล่ดุดจังเสียผมก็ฝังใจมาหน่อยนะครับแต่อันนี้มันก็บ่ดุดนะครับแล้วมันก็ นี่ครับมันก็หน้าหน้ามันงามนะครับพี่น้อง หน้างามหน้ายาวหน้างาม บ่ดังเหือนนะครับผม ก็มาเบิ่งเดี๋ยวแม่นั่นออกลูกก็เฮาผ่านมาทางนี้เดี๋ยวเฮาก็แวะมาเล่นน้ำน้องเขาเห็นในผักเกษตรกำลังดกเดี๋ยวอยู่หน้าเดี๋ยวนี้ไปเอาเด้อ
แม่นครับผม
เออไปเอาไปเอาเอาเอา
แล้วมื้อนี้ได้มื้อนี้ได้ผักบุ้งครับ
เออเอาผักบุ้ง อันนั้นก็ตัวพ่อเขียวตันนะครับ กะเบิ่งไว้เป็นทางเลือกนะครับพี่น้องเฮาหาผู้ใดสนใจกะ แม่นว่าคันอยู่ขอนแก่นแถวขอนแก่นแถวบ้านผมแถวตำบลบ้านทุ่มแถวตำบลสวัสถี แถวตำบลมันเปียนะครับคันคิดว่าอยากเลี้ยง หมูป่าเหมยซานแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปหาพันธุ์ไสจะบ่ฮู้ว่าสิไปแบบใดก็ อยู่ไสครับน้อง
พิกัดอยู่อั่น บ้านโคกรามครับผมโคกรามหนองตะไคร้
บ้านโคกราม อ่าเป็นถนนเชื่อมเชื่อมทงหน้าระหว่างบ้านม่วงกับบ้านหนองตะไก้นะครับ ออกมาทางฝายวังเวินนะครับออกมาทางฝายวังเวินฝายวังเวินเดี๋ยวสิไปท้ายเบื้องวังเวินที่ตอนนี้น้ำไหลตัดแล้วนะครับพี่น้องน้ำไหลลอดสะพานแล้วเขามาสร้างนี่ก็สิไปบ้านหนองตะไก้นะครับผมก็สิเห็นฟาร์มหมูอยู่นี่ของน้องอิหยังก็
น้องเวิร์น แม็กครับผม
น้องแม็กนะครับผมอยู่นี่แหละอยู่ติดถนนนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ อยากลองเปลี่ยนมาเลี้ยงหมูพันธุ์เหมยซานเมืองกะเชิญได้ที่ฟาร์มน้องแม็กนะครับผมบ้านโคกรามแต่ จริงๆที่กัดในบ้านโคกราม
ครับแม่นครับผม
แต่ว่าเส้นไป
แต่ว่าเส้นไป
จากบ้านม่วงสิไปบ้านตะไก้ครับผมที่หมูป่าเหมยซานนะครับผมก่อนฮักผู้บ่าวมักเลาะครับอ้าวขอบคุณครับน้อง
ครับครับ
อ่าโอเคไปเอาให้เหมือนเลยเด้ออยู่
ครับครับผม
ผู้หน้านั่น <laughs> โอ้ตรงจง
ครับผม ครับ
<laughs> อ่ะโอเคครับแมนมันจังแปดไปเอ้า
มันจังเปลี่ยนครับ